สวัสดีครับแฟนคลับทุกๆท่านนะครับต่อไปผมจะมาวิเคราะห์ศึกมวยไทยเจ็ดสีนะครับประจำวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับถ่ายทอดสดทางช่องเจ็ดสีเวลาประมาณบ่ายสองครึ่งเป็นต้นไป คู่แรกนั้นก็จะเป็นพยัคฆ์มังกร จอมโหดออโต้ มวยไทย พบกับทางด้านสมิงทองตุลาหนึ่งเก้าหรือเจ้าเพชรสมหมาย ตุลาหนึ่งเก้าเพชรสมหมาย ศิษย์นายกอนงนะครับพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบสองปอนด์ คู่ที่สองก็จะเป็นยอดศิลปะ รถสวยจ่าเจตพบกับทางด้านก้องสุรินทร์สจเล็กเมืองนนท์พิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสิบเจ็ดปอนด์ และคู่ที่สามคู่รองคู่เอกรายการวันนี้สำราญสิงห์ศิษย์ฉลองศักดิ์พบกับทางด้านซาเวียสเดชพันธ์นักชกจากสเปนนะครับพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดปอนด์ และปิดท้ายรายการด้วยหยกเบสชวดหรือเจ้าหยกพรัญชัย พบกันเป็นครั้งที่สี่กับทางด้านรุ่งแสงตะวันสภาราชนักชกจากบุรีรัมย์นะครับ แฟนคลับก็ลืมนะครับที่ผมแนะนำอยู่ตลอดครับ แอด พี เค สองสี่ สิ่งดีที่ผมอยากให้เข้าไปสัมผัสเข้าไปศึกษา หาความรู้กันนะครับที่ตรงนี้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย ผมได้แปะลิงก์ ไว้ใต้คลิปนี้เรียบร้อยแล้วแฟนคลับเข้าไปกรอกข้อมูลเพื่อสมัครได้เลย หากติดขัดหรือไม่เข้าใจตรงไหนโทรสอบถามผมได้ตลอดเวลานะครับ ศูนย์ เก้า สาม ศูนย์ ศูนย์ ห้า ศูนย์ สี่ แปด ศูนย์ ผมพร้อมที่ให้คำแนะนำทุกๆท่านเลยนะครับ ที่ตรงนี้ราคาเรทเปิดมาก่อนวันชกสองวันสามวัน มีราคาเรทหลังการชั่งน้ำหนัก ราคาสดๆจากขอบเวทีทั้งหมดบริการฟรีและที่ตรงนี้ร้อยละบาทสองร้อยละบาทเปิดให้เราได้ออกตัวบังทุนนะครับใช้สิ่งดีๆที่ตรงนี้เป็นหลักประกัน ในการหาเงินหาทองเลี้ยงครอบครัวเราได้นะครับ แอด พี เค สองสี่ ที่เดียวจบครบทุกความมั่นการันตีเรื่องความมั่นคงทางด้านการเงิน และแฟนคลับอยากเป็นพี่น้องร่วมใจขาย แอด พี เค สองสี่ นะครับ เป็นกลุ่มไลน์นะครับมีข้อมูลมวยมีฟอร์มการชกมีน้ำหนัก มีมวยรักมวยชอบจากเคเชชายและหลานท่าน แล้วก็มีราคาสดๆจากขอบเวทีบริการฟรี ผมส่งเองนะครับทั้งหมดไม่มีค่าใช้จ่าย บันทึกเบอร์ผมนะครับศูนย์ เก้า สาม ศูนย์ ศูนย์ ห้า ศูนย์ สี่ แปด ศูนย์ ก็จะขึ้นไลน์ทักมาได้เลยบอกว่าอยากเป็น พี่น้องร่วมใจขา แอด พี เค สองสี่ ช่วงนี้มีพี่น้องร่วมใจขาอยู่ สองพันห้าร้อย กว่าท่านนะครับ พวกเรายินดีต้อนรับทุกๆท่าน ต่อไปมาดูมวยรักมวยชอบผมเลยนะครับคู่แรกนั้นพยัคฆ์มังกรตัวนี้หนักแรงหลากหลาย เหนียวหนึบเลยนะครับส่วนทางด้านสมิงทองตุลาหนึ่งเก้าเคยพลิกแพ้นอกมา เจ้าสมิงทองตุลาหนึ่งเก้าหรือเจ้าเพชรสมัย ศิษย์นายกอนงนักชกจากอุบลตัวนี้เขาในแข็งแกร่ง ช่วงนี้สมิงทองเนี่ยมาซ้อมทีมงานผู้จัดนะครับหน้าเสือดีแข็งแกร่งการฟิตซ้อมเยี่ยม วันนี้น่าติดตามครับผมชอบที่สมิงทองตุลาหนึ่งเก้าน่าจะล้างแค้นได้สำเร็จ คู่ที่สองครับยอดศิลป์รถเสือจ่าเจตยอดศิลปะ หรือเจ้าศิลปะไทยศิษย์คุเยี่ยมเดิมนะครับตัวนี้เก๋าเกมชกมานานหลักเหลี่ยมดีส่วนทางด้านก้องสุรินทร์นี่ซ้ายเนียนนะครับซ้อมชอหาพยัคฆ์ เป็นนักชกในสังกัดของท่านสจเล็กเมืองนนท์ สู้ดีครับแต่ว่าผมมองว่ากระดูกหลักเหลี่ยม เป็นรองทางด้านยอดศิลปะ เข้าแล้วอิลหมกทัวบางทุนนะครับอันตรายอยู่ ฝีมือดีกระดูกดีอยู่ที่ยอดศิลปะ ซ้ายเนียนหนักแรงอยู่ที่ทางด้านก้องสุรินทร์เข้าแล้วอิลหมกทัวบางทุนนะครับคู่ที่สามสำราญสิงห์ศิษย์ฉลองศักดิ์นักชกจากบุรีรัมย์ตัวนี้หนักแรงทุกลูก ฝีมือดี อาวุธคมส่วนซาเวียนักชกจากสเปนซ้อมเจเดชพันธ์ตัวนี้ก็หนักแรง รูปร่างดีอาวุธหนักแรงจิตใจสู้แต่ว่าความเป็นมวยเป็นรอง คู่นี้สำราญสิงห์ดีกว่าแต่ว่าหมัดมวยไม่มีอะไรแน่นอนเข้าแล้วลืมหมกตัวบางทุนนะครับมาถึงคู่เอกของรายการวันนี้ หยกเบชชวดหรือจะหยกพรัญชัยชกกันมาสามครั้งสองครั้งแรกนี่รุ่งแสงตะวันพลิกชนะมาตลอด ครั้งสุดท้ายนี่หยกชนะคะแนนมาที่ราชดำเนิน วันนี้มวยคู่นี้อยู่ขึ้นอยู่กับเกมการชกมวยก็จะคล้ายๆเดิม มวยคู่นี้นะครับถ้าขึ้นมาเบียด ถ้ามวยต่อยไปเบียดราคาไม่ห่าง หยกพลันชัยเนี่ยเขาเข้าราคาถูกๆเขาก็จะล้อมกินเลย รุ่งแสงตะวันชนะยาก แต่ว่าช่วงต้นๆถ้าหยกพลันชัยทำคะแนนนำไปก่อน รุ่งแสงตะวันเป็นรองเยอะก็จะมีตัวเงินมารองรุ่งแสงตะวัน พอรองเสร็จรองเสร็จก็จะดันเชียร์ ลงทุนน้อยได้เยอะพอดันเชียร์ปั๊บรุ่งแสงตะวันก็จะมีอัดฉีด พอรองแล้วมีอัดฉีดดันเชียร์ รุ่งแสงตะวันก็ชอบอัดฉีด ยกสามยกสี่ ปลายปลายยกสามยกสี่เร่งผ่านตลอด ดูเกมการชกครับคู่นี้ ถ้ามวยคู่นี้เบียดต้นๆเล่นหยกพลันชัย แต่ถ้าต้นๆหยกพลันชัยทำคะแนนนำไปก่อน รุ่งแสงตะวันเป็นรองเยอะให้รอง เมื่อมีตัวเงินรองแล้วมีอัดฉีดรุ่งแสงตะวันพลิกได้แน่ ดูเกมการชกประกอบนะครับมวยคู่นี้ ผมขอชี้ว่าหน้าลงทุนรองยก หน้าลงทุนรองไปที่รุ่งแสงตะวัน ให้ยกนำไปก่อนนะครับค่อยรอง ถ้าไม่นำไปก่อนถ้าเป็นต่อไม่แพงอย่าเพิ่งเข้า นะครับเล่นตามนี้ ท้ายนี้ก็กลับขอบคุณแฟนคลับทุกท่านนะครับที่อยู่เคียงข้างผมโดยตลอดขอทุกท่านจงโชคดีร่ำรวยนะครับพบกันในคลิปหน้าสวัสดีครับ